ถามซีว่าแรงขนาดนี้แทนคอมพิวเตอร์ได้แล้วหรือยัง เริ่มจะละกัน มันเริ่มจะแทนที่ได้ค่ะ ยิ่งตัวเครื่องมาพร้อมกับ iPad โอ เอส ยี่สิบหก อืม ก็ดูมีความขยับใกล้เคียงกับความเป็น MacBook มากขึ้นนิดนึงนะคะ ตั้งค่าหน้าตาเปิดแอปนะคะ เรียกว่าใช้ร่วมกันกับ Magic Keyboard ปึ๊บปักเข้าไปนะคะ มี Trackpad เปิดเหมือนเครื่อง Mac เลยนะคะ เลื่อนไปมุมซ้ายบนค่ะ ก็จะมีปุ่มการสลับหน้าต่าง เปิดปิดจัดการหน้าต่างแอป เหมือนบน Mac เป๊ะเลยอะอย่างที่ซีบอกว่าซีคิดว่าตอนนี้มันก็แทนที่ได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน เพราะใน App Store ก็มีแอปพลิเคชันสำหรับ Pro User มากขึ้นไม่ว่า Final Cut Pro DaVinci Resolve Adobe Premiere ค่ะ Luma Fusion และอื่นๆอีกมากมาย แปลว่าสิ่งที่เราเคยทำได้ใน MacBook Pro ก็จะสามารถทำได้ใน iPad Pro ตัวนี้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ส่วน Magic Keyboard ของเขานะคะทุกคนคะ เป็นอุปกรณ์เสริมค่ะที่ช่วยให้ iPad Pro M ไฟว์ ตัวนี้นะคะ มีประสิทธิภาพหรือว่าประสบการณ์ในการใช้งานที่ใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์ขยับขึ้นไป โดยเฉพาะในด้านการทำงานพวก Multitask การจัดการพวกหน้าต่างต่างๆ แอปพลิเคชัน ก็เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการใช้ iPad Pro ในการทำงาน ใครอยากซื้อปากกาก็ซื้อเพิ่มกับ Apple Pencil Pro กันไป แต่ถ้าใครใช้รุ่นก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้ด้วยกันได้เลยค่ะ ส่วนตัวลำโพงสิลองเปิดเกมเปิดหนังอะไรก็เสียงยังดีเหมือนเดิมค่ะทุกคน
มึงเป็นใครนะทำไมมึงถึงบูชามันนะ ข้าจะเป็นหลวงตาครั้ง ข้าจะต้องปกป้องดิน